ประจำเดือนปกติไหมอาการปวดท้องประจำเดือนหายไปไหมยังไม่ทันรู้เพราะสุดท้ายคือ
มาเลยค่ะก็ตกใจหนูคิดว่ายังไม่มานะคะเอ้าทำไมมาไวจังหนูบอกมหัศจรรย์มากเลยค่ะ
<laughs>
สักวันฉันจะเป็นแม่ค่ะแต่อย่าท้อนะคะสู้ๆนะคะตั้งใจนะคะแต่นี่ใจကျမလိုမျိုးပဲအမေတယောက်ဖြစ်အောင်ကြိုးစားကြပါစိတ်မလျှော့ကြပါနဲ့สวัสดีค่ะหนูชื่อเซมาเลนค่ะเป็นชาวเมียนมาค่ะอายุ27ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศพม่า
ไม่ใช่ค่ะตอนนี้หนูอยู่ที่ประเทศไทยค่ะ
แสดงว่าเรามีสามีเป็นคนไทยเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นคนเมียนมาเหมือนกันค่ะ
อ๋อแล้วก็ไม่อาศัยอยู่ในประเทศไทยมาทำงานที่นี่
ใช่ค่ะ
แม่ทำงานอะไรเอ่ย
โรงงานเฟอร์นิเจอร์ค่ะพวกห้องครัวชุดครัวชุดนอน
นี่เราอยู่กี่ปีแล้วคะเราพูดไทยคล่องมากเลยนะคะ
ประมาณ10 กว่าปีแล้วค่ะ
อ๋อโอเค10 กว่าปีแม่ซินมาลินครูก้อยเรียกชื่อสั้นๆเป็นแม่ซินได้ไหมคะ
เล็กตัวเล็กก็ได้ค่ะตัวเล็ก
อ๋อ แม่ตัวเล็กแม่ซินแม่ตัวเล็กเป็นชาวเมียนมาน่ารักมากเลยตอนนี้ท้องกี่วีคแล้ว
ค่ะ 23 วิเลยค่ะ
อุ้ย เร็วมากตอนให้ข้อมูลแค่12วีคเองตอนนี้23วีคแล้วไหนโชว์พุงหน่อยยืนโชว์พุงหน่อย
ค่ะ
อุ้ยท้องโตจังเลยอะแม่ตัวเล็กทำไมท้องโตจังเลยอะลูกสาวลูกชาย
เมื่อเช้านี้แหละหนูไปหาหมอหมอบอกว่าได้ลูกชายค่ะ
โอ้ยดีใจไหมลูกชายดีใจไหมคะ
ดีใจมากค่ะเพราะว่าหนูอยากได้ลูกชายจริงๆค่ะ
อ๋อนี่คือท้องธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
อายุแค่27ปีเนาะมันก็ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าเราอายุเยอะแต่ไหนเห็นบอกว่าเราก็มีปัญหาปวดประจำเดือนเนี่ยลองเล่าให้ฟังหน่อย
ตั้งแต่เป็นประจำเดือน12 ขวบกว่าๆตั้งแต่นั้นแหละปวดท้องมาตลอดบางทีก็ตื่นไม่ไหวหรือปวดท้องมากกินอะไรก็ไม่ได้เลย
อืม อืม
กินแต่น้ำร้อนไม่เคยกินยาคิดว่าเป็นเรื่องธรรมชาติและปวดท้องเสร็จกับเมนจะมา
อืม อืม
คิดแต่แบบนี้ไม่คิดเรื่องอะไร
เราก็ไม่เคยไปหาหมอ
ไม่เคยไปหาหมอค่ะกินน้ำร้อนแล้วก็กินข้าวแล้วก็นอนบางทีก็ไปทำงานปวดท้องก็คิดว่าเรื่องธรรมชาติเราก็ทำงานปกตินั่นแหละคิดว่าเดี๋ยวก็หาย
อืม แล้วมันเลยทำให้เราเนี่ยปล่อยมานานกี่ปี
เกือบปีค่ะ
เราเอะใจไหมว่าจริงๆแล้วมันก็มาจากปัญหาที่เราปวดท้องประจำเดือน
ตอนแรกปวดท้องประจำเดือนนะคิดว่าเรื่องธรรมดาค่ะไม่คิดว่าเป็นปัญหาแบบมีโรคยากอะไรเพราะว่าหนูเป็นฝาแฝดนะคะ
อืม อืม อืมอืม อืม
พี่สาวหนูบอกว่าเขาติดโรคง่ายแต่ทำไมหนูติดยากจังเราเป็นฝาแฝดทำไมเราไม่เหมือนเขาทำไมเขาติดง่ายจังหนูก็คิดเราทำงานหนักหรือเปล่าแล้วก็สู้แต่งานไม่เคยเครียดเรื่องอะไร
อืม อืม
หนูก็เห็นพี่จุยในที่พี่จุยก็บอกเข้ารอมาประมาณ3 ปีอะไรเข้าร้องไห้หนูก็ดูตลอดหนูก็กดไป Baby and Man ใช่ไหมคะหนูก็ฟังดูครูก้อยพูดตลอดเนาะหนูก็ฟังทุกวันฟังหนูก็บอกว่า ดูแล้วนะดูอีกแล้วดูทุกวันเลยกินข้าวก็ดูนอนก็ดูค่ะทุกวันเลยครูก้อยบอกว่าถ้ารู้อย่างนี้ช่างทองไปตั้งนานแล้วอะไรยังไงหนูก็เลยดูทุกวันเลยจะทำยังไงจะนับวางไข่ตกยังไงหนูก็นับทุกวันเลย
อืม ปรากฏว่าคือเราก็เรียนรู้จากการศึกษาในเพจที่ครูก้อยไลฟ์แล้วก็ไปเรียนรู้วิธีการนับวันไข่ตกแต่เราก็บำรุงตัวเองด้วยรอบนี้เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้ดูแลตัวเองเนี่ยเราบำรุงด้วยอะไรบ้างเนี่ยลองเล่าให้ครูก้อยฟัง
ค่ะ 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 เห็นในเพจครูก้อยบอกว่าไม่ต้องกินน้ำตาลเยอะใช่ไหมคะหนูก็ลบพวกกาแฟพวกชานมไข่มุกลบหมดเลยค่ะแล้วก็ออกกำลังกายทำตามครูก้อยบอกทุกอย่างเลยค่ะคนไหนบอกว่าประมาณ3 เดือนก็ท้องคนไหนก็ง่ายอยู่นะบางคนก็40กว่าท้องหนูแค่ว่าหนูแค่27เองหนูก็ต้องทำได้ค่ะหนูก็เลยสั่งซื้อเลยค่ะ
ตอนนั้นอันดับแรกเลยที่แบบแม่ซดแทนชาไข่มุกก็คือตัวนี้
น้ำ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราเล่าความรู้สึกของการซดน้ำมะกรูดให้ฟังหน่อย
ครูก้อยบอกว่าตื่นตอนเช้ามากินน้ำก่อนใช่ไหมคะหนูก็เลยกินน้ำก่อนเลยแล้วก็ไปห้องน้ำแต่งตัวแต่งหน้าอะไรเรียบร้อยเสร็จก็หนูกินเลยชอบเลยตอนเช้าเลย มันเปรี้ยวๆคุมๆอะไรไม่รู้หนูก็เลย กักซบไปเลยขวดเลยน้อยไฟหนูกินด้วยนะคะแล้วก็กินไข่ต้มด้วยครูก้อยบอกกินไข่ต้ม หนูก็ทำตามครูก้อยบอกนั่นแหละแล้วก็นับวันไข่ตกด้วย5 วันใช่ไหมที่ครูก้อยบอกความหน้าความหลัง5 วัน เราก็เลยบอกแฟนหนูว่าทำแบบนี้ทำแบบนี้นะครูก้อยบอกว่า5 วันนะแล้วก็หนูกินน้ำมะกรูดประมาณเดือนเดียวค่ะหนูไม่คิดว่ามันมาเร็วขนาดนี้ค่ะ
เราเนี่ยเริ่มจากสั่งน้ำมะกรูดมาก่อนแล้วก็กินน้ำมะกรูดอยู่เดือนหนึ่งประกอบกับ
ค่ะ
เอาความรู้เรื่องนับวันไข่ตกคร่อมหน้าคร่อมหลังทำ5วันติดไปย่อยเป็นภาษาเมียนมาให้แฟนฟังว่าเธอต้องทำกับฉันเนี่ย5วันนะวันนี้เดี๋ยวฉันจะนัดเธอมาเองแล้วฉันก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซดไปซดไปเดือนหนึ่งเฮ้ยปรากฏ
ค่ะ
เมนขาด
เมนขาดหนูแค่ว่าเอ๊ะหรือว่าไม่มาหรือเปล่าแบบรออยู่ประมาณ5 วันยังไม่มาเลยหนูก็เลยไปตรวจดูอ้าวขึ้นมาเลย2 ขีดหนูก็ดีใจมากไม่คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้บางคนก็8 เดือน3 เดือนใช่ไหมคะหนูเห็นในเพจครูก้อยอ่ะหนูไม่คิดว่ามันจะมาเร็วคิดว่าประมาณ 2-3 เดือนถ้าหมดนี่จะต้องซื้อต่ออีกหนูจะได้กินต่อกินไปเรื่อยๆสักวันฉันจะต้องเป็นแม่หนูเห็นในเฟซครูก้อยค่ะ หนูก็ดีใจ
เอ้า แล้วอยู่ๆพอบำรุงตามปรับเปลี่ยนพฤติกรรมประกอบกับรู้และต้องทำวันไหนเฮ้ยปรากฏติดเฉยเลยเดือนเดียว
ค่ะ
Amazing มากเราคิดว่าเราเคยเห็นรีวิวเนี่ยขั้นต่ำ3เดือนนะแต่คนอื่นเขาก็อายุเยอะกว่าเราเยอะอะพูดง่ายๆเราก็ยังสาวอยู่นะอันนี้เราคิดว่ามันมีผลมาจากอะไร
มีผลมาจากที่เราเห็นในเฟซครูก้อยเราก็ตั้งใจด้วยแล้วก็เราเชื่อในน้ำมะกรูดค่ะน้ำมะกรูด 100% ครูก้อยอ่ะเราบอกว่าจะต้องบำรุงสเปิร์มด้วยใช่ไหมเราดูในเพจครูก้อย ค่ะเราก็ให้เขากินด้วยค่ะเขาก็กินด้วยจะต้องกินแบบนี้กินแบบนี้เขาก็ไม่ได้กินเหล้าไม่ได้สูบบุหรี่ค่ะ
เขาก็ทำตามเราเลย
ก็เลยติด เขาทำตามค่ะอยากได้ลูกก็นี่ดูครูก้อยบอกนะแบบนี้แบบนี้นะหนูก็ไปให้เขาฟังค่ะ
สามีก็ไม่รู้หรอกครูก้อยนี่คือใครแต่เมียฉันเนี่ยดูตั้งแต่เช้าจนหลับเลยเนี่ยก็
กินข้าวก็ดูนั่นแหละข้าวก็บอกว่ากินข้าวเสร็จดูได้ไหมหนูไม่ได้หนูจะต้องดูเลยมาก็หนูดูปุ๊บ ว่างๆที่ไหนก็หนูดูตลอดค่ะ
ดูเสร็จก็ต้องมาสรุปเป็นภาษาของเราให้กับแฟนฟังแล้วเธอทำตามฉันเธอไม่ต้องถามอะไรเยอะเธอทำตามที่ฉันบอกเนี่ยฉันดูครูก้อยมาแล้ว
ใช่ค่ะมีโรคใช่ไหมต้องทำตามนะเราตั้งใจนะหนูบอกแบบนี้
แล้วเดือนเดียวมาเองเฉยเลยแฟนว่าไงบ้างคะ
หนูอยากได้ตั้งนานแล้วเขาดีใจมากนั่นแหละหนูบอกเขาว่าเห็นไหมถ้าเราซื้อตั้งนานถ้าเรารู้ตั้งนานเราก็ท้องตั้งนานแล้วหนูบอกเขาแบบนี้
โอ้ย
ถ้าเราไม่ได้ความรู้อะไรเลย
ไหนลองบอกนิดนึงค่ะว่ารสชาติครั้งแรกที่เรากินมันเป็นยังไงแล้วสุดท้ายอ่ะผลลัพธ์มันเป็นยังไงอยากให้เขาสู้อ่ะบางคนเขาแบบโอ๊ยกินไม่ไหว
หนูไม่เคยยึดติดรสชาติเลยค่ะหนูคิดว่าถ้าหนูกินอันนี้หนูจะต้องท้องแน่ๆหนูตั้งใจแบบนี้ค่ะหนูจะต้องกินทุกวันทุกวันอย่าท้อบางทีก็หนูกินตอนแรกหนูชิมดูอ้าวทำไมมันขมๆเปรี้ยวๆหนูเห็นครูก้อยทำแบบนี้ไปหนูก็เลยทำตามครูก้อยเลยก้านหัวใจเลยค่ะ เกณฑ์เอาเลยค่ะหวานเลย
และสุดท้ายมันก็ธรรมดา
ธรรมดาเลยเป็นประจำไปแล้ว
มันก็ไม่ได้แบบทรมานอะไรขนาดนั้นถูกไหมเพราะว่า
ใช่ค่ะไม่ได้ทรมาน
เรามีเป้าหมายว่าเราทำเพื่ออะไร
กิน ค่ะเพราะว่าเราตั้งใจว่าฉันกินอันนี้ฉันจะได้ท้องตั้งใจแบบนี้กินเลยค่ะ
เราศึกษามาครูก้อยบอกว่าน้ำมะกรูดมันมีประโยชน์อะไร
หนูเห็นในน้ำมะกรูดอะตอนแรกหนูคิดว่าประจำเดือนหนูมานิดเดียวใช่ไหมคะปวดท้องตลอดถ้ากินอันนี้หนูจะต้องประจำเดือนมาปกติแล้วก็มีไข่สวยหนูอยากให้ไข่สวยค่ะไข่ฟอก็มันไม่เตะหนูเห็นในเพจครูก้อยถ้าหนูกินอันนี้ประจำเดือนก็จะต้องมาปกติไข่โตปกติแล้วก็ไข่สวยแล้วก็เลือดวนเวียนดีหนูก็อ่านดูอ่านออกด้วยนะคะแล้วก็กินเลยค่ะ
แสดงว่าสรรพคุณของมันอะตรงกับปัญหาของเราพอดีเลยเราคิดว่าน้ำมะกรูดอะมีสรรพคุณที่ตรงกับปัญหาของเราคือไข่ไม่ค่อยตกประจำเดือนไม่ค่อยปกตินะคะฮอร์โมนอาจจะไม่สมดุลนะแล้วก็มันยังช่วยในเรื่องของระบบไหลเวียนเลือดด้วย
ค่ะ ใช่
แล้วเราก็ยังอายุไม่มากเรายังไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไปทำเด็กหลอดแก้วอะไรเราอาจจะลองธรรมชาติดูก่อนแล้วสุดท้ายแป๊บเดียวยังไม่ทันรู้เลยว่าประจำเดือนปกติไหมอาการปวดท้องประจำเดือนหายไปไหมยังไม่ทันรู้เพราะสุดท้ายคือ
ค่ะ ใช่ค่ะ มาเลยค่ะหนูก็ตกใจหนูคิดว่ายังไม่มานะคะหนูคิดว่าประจำเดือนมาปกติก่อนแล้วก็ให้มาเยอะๆก่อนหนูคิดแบบนี้อ้าวทำไมมาไวจังหนูบอกมหัศจรรย์มากเลยค่ะ
<laughs> โอเคจริงๆเคสนี้เดี๋ยวเราเล่าให้แม่ๆฟังนะคะเขาอาจจะเป็นเคสที่ไม่ได้มีลูกยากจริงๆแม่ตัวเล็กอาจจะไม่ได้เป็นคนมีลูกยากก็ได้เพียงแค่ว่าเราอะยังไม่ได้กลับมาใส่ใจในเรื่องของระบบภายในตัวเองพูดง่ายๆยังไม่ได้มาโฟกัสแล้วก็อาจจะทำการบ้านไม่ถูกวันทำสิ้นเปลืองอะทำ
ค่ะ
happy อย่างเดียวแต่อาจจะไม่ได้ตรงวันพอเราศึกษาเรามีความรู้ว่ามันควรจะทำวันไหนนับวันไข่ตกเป็นแล้วก็บำรุงตัวเองดูแลตัวเองตรงจุดและบำรุงสามีด้วยเพราะการท้องมันต้องคู่กันแล้วเราคุยกันจับมือกันว่าเธอทำแบบนี้ฉันจะร่วมมือกันแบบนี้พอสามีภรรยาร่วมมือกันเห็นไหมคะก็ไม่นานเพราะว่าเรายังอายุน้อยแต่ถ้าเคสที่อายุมากๆอาจจะจำเป็นที่จะต้องไปตรวจเพิ่มเติมมากขึ้น
ใช่ ใช่
แล้วก็ให้เทคโนโลยีทางการแพทย์เนี่ยช่วยผนึกกำลังกับการดูแลตัวเอง คืออย่างไรก็ตามการดูแลตัวเองคือขั้นพื้นฐานที่ทุกคนทุกอายุควรทำ
ตอนนี้หนูก็ดูทุกวันเลยขนาดท้องก็ยังดูอยู่เลยค่ะอยากติดตามครูก้อยอยู่ค่ะ
ในการบำรุงน้องให้แข็งแรงเนาะเราก็ยังคงต้องดูแลโภชนาการของเรา อยากจะบอกเพื่อนๆของเราหรือว่าแม่ๆที่ติดตามอยู่ที่กำลังแบบท้องยากเดินผิดทางอยากจะบอกอะไรเขาคะ
หนูก็เคยแนะนำอยู่ค่ะเพื่อนๆพี่ๆที่เราทำงานด้วยกันเขาก็มีลูกยากบางคนก็รอมา5 ปีก็มีบางคนเคยแท้งก็มีหนูก็บอกเขาอยู่ไปดูเฟซครูก้อยนะจะต้องทำตามครูก้อยบอกจะกินอะไรยังไงเพราะว่าแต่ละคนร่างกายไม่เหมือนกันค่ะไม่ใช่ว่าหนูกินน้ำมะกรูดช็อตหนูก็ท้องตัวเองก็ร่างกายไม่เหมือนกันจะต้องปรึกษาครูก้อยก่อนจะเอาอะไรกินอะไรก่อนค่ะหนูก็บอกเขาแบบนี้อย่าท้อนะเดี๋ยวสักวันจะต้องเป็นแบบหนูสู้ๆหนูก็พูดกับเขาแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้ทุกคนยินดีกับเราให้กำลังใจกับเราเขารู้ว่าเราอยากมีลูกมาก อยากจะบอกอะไรเบบีในท้องถ้าสมมติเขาคลอดออกมาแล้วเขารู้ภาษาแล้วอยากจะบอกอะไรกับเขาคะ
หนูก็อยากบอกเขาว่าหนูดีใจมากที่ได้เขามาหนูก็ต้องขอบคุณครูก้อยมากค่ะถ้าไม่มีครูก้อยเราก็ไม่ความรู้อะไรบางใครตกอะไรเราไม่รู้อะไรเลยค่ะครูก้อยหนูก็อยากกราบขอบคุณครูก้อยตลอด
ขอบคุณค่ะ น่ารักมากเลยเดี๋ยวครูก้อยรอติดตามน้องมีชื่อหรือยังคะ ลูกชาย
ยังเลย
ยังไม่ได้ตั้งชื่อ ตอนนี้ก็คิดกลับไปกลับมาว่าจะชื่ออะไรดี
ใช่ค่ะที่ได้คุยกับครูก้อยหนูดีใจมากก็พูดไม่ถูกเลย
แม่รู้ว่าวันหนึ่งแม่จะต้องมานั่งคุยกับครูก้อยให้ได้ถูกไหม
ใช่ค่ะหนูตั้งใจไว้หนูดูในเพจครูก้อยใช่ไหมคะสักวันหนูก็ต้องคุยกับครูก้อยหนูจะได้มีโอกาสคุยกับครูก้อยแล้วหนูก็ดีใจมากค่ะ
สักวันเราต้องเป็นสักวันฉันจะเป็นแม่เหมือนที่เราดูเคสอื่นๆอยู่เราเชื่อว่าวันหนึ่งเราต้องมานั่งสัมภาษณ์แบบนี้ให้ได้แน่ๆ
ใช่ หนูบอกว่าหนูได้เกียรติมากเลยได้คุยกับครูก้อย
โอ้ยน่ารักมากเลย
หนูดีใจ ค่ะ
อยากให้แม่พูดคำว่าสักวันฉันจะเป็นแม่เป็นภาษาเมียนมาหน่อย
เป็นภาษาเมียนมาแล้วค่ะแต่นี่ใจကျမလိုမျိုးပဲအမေတယောက်ဖြစ်အောင်ကြိုးစားကြပါစိတ်မလျှော့ကြပါနဲ့สักวันฉันจะเป็นแม่ค่ะแต่อย่าท้อนะคะสู้ๆนะคะตั้งใจนะคะ
ถ้ามีแม่ๆชาวเมียนมามาฟังเขาก็คงเข้าใจว่าเนี่ยสิ่งที่แม่พูดเนี่ยคืออะไรแต่จริงๆคนเมียนมาเขาก็ฟังภาษาไทยได้พอสมควรเพราะฉะนั้นเขาก็สามารถที่จะเรียนรู้เราก็เลยฟังครูก้อยไลฟ์เนี่ยเราเข้าใจเลยใช่ไหมคะ
หนูเป็น ฟังและฟังไอ้กลัวไม่เข้าใจ
ต้องฟังซ้ำๆวันนี้ขอบคุณมากๆที่ร่วมแบ่งปันนะคะครูก้อยแสดงความยินดีกับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์เดี๋ยววันนี้ครูก้อยขอส่งเป็นน้ำอินทผลัมนะคะ
ฟังตลอด
100% Pure Heaven ไปให้คุณแม่ทานเพื่อบำรุงน้ำนมจะได้เตรียมน้ำนมให้กับน้องและครูก้อยจะส่งโปรตีนเฟอร์ตี้ไปให้แม่2กล่องแม่กินบำรุงครรภ์ได้เลยจะกินวันละซองวันเว้นวันก็ได้กินในวันที่เรารู้สึกว่าวันนี้เรากินอาหารไม่ค่อยได้คุณประโยชน์ก็กินโปรตีนเฟอร์ตี้ไปได้นะคะน้ำอินทผลัมกินวันละ2กระป๋องได้เลยครูก้อยส่งไปให้2ลังวันนี้ขอบคุณมากๆที่แบ่งปันประสบการณ์บ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ
มากนะคะ